สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าแม่น้องชมพู่พูดแล้วจุดแรกที่แม่สงสัยในตัวลุงพล แม่น้องชมพู่ได้ไปสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส ที่มีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรสอบถามเกี่ยวกับความรู้สึกหลังจากที่ศาลได้ตัดสินออกมาแล้วและอีกประเด็นคือหนุ่มกรรชัยได้สอบถามกับแม่น้องชมพู่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมสัมภาษณ์ไปว่าแม่เคยสงสัยลุงพลหรือไม่ แม่น้องชมพู่กล่าวว่าจริงๆแล้ววันที่ฝากให้ลุงพล มาผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลตำรวจตอนแรกน่ะไม่สงสัยอะไรขนาดนั้นแค่รู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลที่เขากลับมาจากโรงพยาบาลแล้วมาออกรายการเขาไปพูดพาดพิงแอมคนที่อยู่ข้างบ้านแม่ว่าแม่สงสัยแอม จุดแรกที่แม่สงสัยลุงพลแม่น้องชมพู่กล่าวว่า ยืนเฝ้าตรงเผาศพและเขาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับไม้ค้ำผีเขาให้สัมภาษณ์ว่าการสะกดวิญญาณเขาใช้คำว่าน้องยังมีจิตใจอาฆาตยังไม่ปล่อยวางจำได้ประมาณนี้และตอนที่น้องหายตอนนั้นครอบครัวเราน่ะ ยังไม่ได้คิดอะไรเลยว่าน้องโดนฆ่าด้วยซ้ำที่สงสัยก็เพราะว่าเราค่อยๆเก็บคลิปข่าวต่างๆบางสิ่งบางอย่างที่ตำรวจถามเราทำให้เราคิดและทำให้เราไปหาไปติดตามเกี่ยวกับคนรอบๆตัวของเราว่ามีใครเป็นไปได้บ้างเราจะเจอคำถามเหมือนกันคือใครอุ้มน้องได้บ้าง แม่พ่อหรือสดิ้งจากคำถามนี้ทำให้เราฉุกคิด ทำไมตำรวจถามพวกเราทั้งสามคนเหมือนกัน ถามว่าลุงพลอุ้มได้ไหมอุ้มได้ป้าก็อุ้มได้ นั่นคือที่มาที่ไปที่เริ่มสงสัยและช่วงไทม์ไลน์ ตอนนั้นคิดหนักมากที่จะประกาศผ่านสื่อว่าเราสงสัยไทม์ไลน์เขา เหมือนมีประเด็นข่าวออกมาว่าลุงพลไปเติมลมเราน่ะก็ถามลูกเราว่าลุงมาเติมลมไหมในระหว่างที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้าน ซึ่งมันมีข่าวหนึ่งที่เขาอ้างว่า ลุงบอกให้สดิ้งไปตามหาน้อง เดี๋ยวแม่น่ะกลับมาแม่จะดูเอาซึ่งเราน่ะไม่เห็นว่าใครเป็นคนให้ข่าวแต่มันทำให้เราสงสัยมีบางคำถามของตำรวจที่ถาม และมันชนกับสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจ ความคืบหน้าทนายเกิดผลดักคอไม้เด็ดลุงพลที่จะใช้ในการสู้คดีจนทีมทนายมั่นใจว่าจะรอดหลังจากที่ศาลจังหวัดมุกดาหารได้มีคำตัดสินออกมาและให้นายชัยพลประกันตัวในวงเงิน ห้าแสน บาท ขณะที่อาจารย์ออสได้ออกมาโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุข้อความว่า หลังได้คุยกับผู้ใกล้ชิดของทนายฝั่งลุงพลถึงการสู้คดีในขั้นตอนต่อไปว่า ทนายฝั่งลุงพลยังมั่นใจว่าน่าจะหลุดในชั้นอุทธรณ์และฎีกา หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันล้นหลามเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดทนายเกิดผลแก้วเกิด อีกหนึ่งทนายความชื่อดังที่ได้ออกมาวิเคราะห์ในคดีนี้เบื้องต้นว่า ถ้าทีมทนายลุงพลต่อสู้ว่า น้องชมพู่เดินตามหมาขึ้นเขาไปเอง มันคือปัญหาใหญ่จริงๆ ในสายตาผมนะ เพราะว่าลุงพลอ้างฐานที่อยู่ว่าณเวลาเกิดเหตุกำลังไปรับพระ แสดงว่าลุงปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นกับเหตุการณ์ใดๆ เกี่ยวกับเหตุการณ์ขณะน้องชมพู่หายไป แล้วทำไมลุงพลถึงไปต่อสู้ทำนองว่าเชื่อว่าน้องชมพู่เดินตามหมาเจ้าปลาส้ม วงเล็บหมาน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ หรือว่าลุงมีวิชาเชื่อมจิตกับปลาส้มหรือครับ แน่นอนว่าหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำให้มีความคิดเห็นต่างๆเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าฝั่งทนายของลุงพลจะงัดไม้เด็ดไหนมาสู้คดี และจะหลุดพ้นจากความผิดที่ศาลจังหวัดมุกดาหารได้พิพากษาไว้หรือไม่ ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณพงศ์ภูตระกูล รองอธิการบดีและประธานคณะกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม มหาวิทยาลัยรังสิต อธิบายว่า คดีดังกล่าวเป็นคดีฆาตกรรมที่มีลักษณะเหมือนฆาตกรรมอำพราง โดยผู้เสียชีวิตเป็นเด็กอายุสามขวบ ประกอบกับถูกกระทำโดยบุคคลใกล้ชิด และจุดที่พบศพอยู่ในป่า ซึ่งยากมากที่จะมีพยานบุคคลรู้เห็น การจะอาศัยเทคโนโลยีที่ใช้บ่อยๆ คือ กล้องวงจรปิดก็ยาก ตั้งแต่จุดจากบ้านที่เด็กหายไปจนถึงบริเวณที่มีการพบศพ ดังนั้นจึงต้องอาศัยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ คือพยานบุคคล พยานแวดล้อมเท่าที่มี อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่า คดีนี้เป็นอีกหนึ่งคดีทางตำรวจและพนักงานอัยการทำงานกันอย่างหนักมาก และหลักฐานในทุกประเด็นซึ่งอยู่ในมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจมีค่อนข้างจะครอบคลุมในทุกประเด็นอยู่พอสมควร เส้นผมที่พบถือว่าเป็นพยานหลักฐานสำคัญ เพราะหากคนทั่วไปมองเส้นผมทั่วไปด้วยตาเปล่านั้น อาจจะไม่ได้สังเกต เพราะมองไม่เห็นว่าลักษณะการตัดหรือหน้าตัดของผมเป็นอย่างไร แต่ทางผู้เชี่ยวชาญจะมีอุปกรณ์และมีเทคนิคการตรวจพิสูจน์ลักษณะของการตัดของเส้นผมที่พบในจุดที่เกิดเหตุ จากศพและเส้นผมที่พบในรถของลุงพล จำเลยในคดีนี้ คำพิพากษาศาลชี้ว่าลักษณะการตัดและหน้าตัดสอดคล้องกับเส้นผมที่ตัดจากศพดังนั้น จึงเชื่อได้ว่ามีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันเพราะหากคนเราไม่เกี่ยวข้องกันอยู่ดีๆผมของเด็กนั้นจะไปอยู่ในรถได้อย่างไร แม้จำเลยอาจจะอ้างว่าเป็นลุงเป็นคนใกล้ชิดแต่เส้นผมที่ถูกตัดออกไป โดยเฉพาะลักษณะหน้าตัดอย่างนี้คือพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการไขคดี
นั่นไงทนายตั้มอดีตทนายลุงพลเคลื่อนไหวแล้วหลังศาลตัดสินจำคุกลุงพล ยี่สิบ ปี จากคำพิพากษาคดีลุงพลที่ออกมาทีมข่าวได้พูดคุยกับนักกฎหมายสองคนคือทนายตั้มกับอัยการปรเมศวร์มองต่างกันในเรื่องของทิศทางคดี ด้วยอัยการปรเมศวร์นั้นมองว่าการที่ศาลตัดสินแบบนี้แสดงว่ามีหลักฐานบ่งชี้พฤติกรรมชัดเจนแล้วยากที่จะหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาขณะที่ทนายตั้มมองต่าง บอกว่าที่จริงหลักฐานในคดีนี้ไม่ได้แน่นขนาดนั้นเขายังเคยพูดเลยว่าคดีนี้ใครทำก็รอดแต่ทนายลุงพลพลาด ที่ไม่ต่อสู้ด้วยนิติวิทยาศาสตร์จนศาลพิพากษาลงโทษจำคุก นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนบอกว่าผิดคาดเมื่อเห็นคำพิพากษาในคดีน้องชมพู่ตัดสินจำคุกลุงพลเพราะเคยพูดแต่แรกแล้วว่าคดีนี้ใครทำก็ยกเนื่องจากเป็นคดีที่พยานหลักฐานบางหลักฐานสำคัญคือเส้นผมถูกสับที่พบในที่เกิดเหตุและในรถของลุงพลก็ไม่พบ ดี เอ็น เอ ว่าเป็นผมของใคร พิสูจน์ได้แค่ว่า เป็นสายฝั่งแม่และรอยขาดของเส้นผม มีของมีคมอะไรบางอย่างที่ตัดแล้วเกิดรอยลักษณะเดียวกันแต่ทนายลุงพลพลาด ที่ไม่นำผู้เชี่ยวชาญมาสืบพยานต่อสู้ประเด็นนี้กลับไปต่อสู้ว่าสุนัขพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขาซึ่งไม่ใช่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทำให้ศาลเชื่อหลักฐานทางฝั่งโจทก์ซึ่งตำรวจรวบรวมได้แน่นหนามากกว่าจนถูกพิพากษาจำคุกส่วนคำให้การของลุงพลก็มีพิรุธ โดยวันเกิดเหตุลุงพลให้การว่าไปบอกพระว่าน้องชมพู่หายทั้งที่โทรศัพท์ลุงพลอยู่กับป้าแตนทำให้เกิดข้อสงสัยว่าลุงพลรู้ได้อย่างไรนายสิทธามองว่าคดีนี้ศาลมองว่าจำเลยมีพิรุธจากคำให้การที่ไม่ตรงกันสำหรับการต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ปกติจะไม่นำสืบพยานเพิ่มแล้วแต่จะนำหลักฐานที่ว่ากันมาแล้วในศาลชั้นต้นมาให้ศาลอุทธรณ์อ่านซึ่งส่วนตัวมองว่าผลพิพากษาในชั้นหลังจากนี้น่ะยังออกได้ทุกทางไม่ว่าจะหนักขึ้นเป็นเจตนาฆ่าคืออาจจะมองว่าการเอาตัวน้องไปเป็นการเล็งเห็นผลให้น้องเสียชีวิต ยกฟ้องหรือยืนตามศาลชั้นต้นก็ได้เมื่อถามว่าช่วงที่เข้าไปช่วยคดีลุงพลพอทราบข้อมูลเกี่ยวกับคดีอย่างไรบ้าง นายสิทธาบอกว่าก็พอจะรู้เรื่องอะไรบ้างแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ส่วนหลังจากนี้จะมีโอกาสได้กลับไปทำคดีให้กับลุงพลอีกหรือไม่ทนายสิทธาไม่ตอบตรงๆบอกเพียงว่าตอนนี้ลุงพลเรียนกฎหมายแล้ว แล้วก็เรียนเนติด้วยตนเองจะไปยุ่งทำไมทนายตั้มก็เชื่อว่าคดีน้องชมพู่อาจจะต้องใช้เวลาอย่างต่ำสามปีกว่าจะจบชั้นศาลฎีกา